อีกหนึ่งเรื่องราวเกี่ยวกับเสือสมิง เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นกับตาแลสมัยที่แกเกษียณอายุราชการใหม่ๆ แกก็ใช้เวลาที่เหลือเป็นพรานท่องไปในป่า ที่เป็นผืนป่าทางภาคตะวันออกของบ้านเกิดแกเอง เพราะมีนิสัยชอบเดินป่ามาตั้งแต่สมัยหนุ่มๆ และตัวแกเองก็ชอบสะสมเครื่องรางของขลังประเภทเขี้ยวงาอยู่ด้วย และมีมีดหมอลงอาคมของอาจารย์ที่แกนับถืออีกหนึ่งเล่มในย่าม จึงมักจะเข้าไปนั่งห้างดักยิงสัตว์ป่าอยู่เป็นประจำ สัตว์ที่ล่าได้หลายครั้งก็จะเป็นของที่ต้องการเช่นเขี้ยวหมูตัน แกก็จะเก็บไว้เพื่อนำไปลงอาคมกับอาจารย์หลายๆท่าน และนำเนื้อหนังนั้นมาเป็นอาหารด้วย แกเดินเข้าป่าลึกไปในช่วงบ่ายของวันหนึ่ง ขณะที่แกกำลังผูกห้างอยู่ไม่ไกลจากหนองน้ำจนเสร็จเรียบร้อยแล้ว กำลังจะปีนลงเอากระบอกไม้ไผ่เตรียมจะไปกรอกน้ำเอาไว้ดื่ม ก็เห็นพระธุดงค์ชรารูปร่างผอมโซรูปหนึ่ง เดินออกมาจากแนวป่าแล้วก็ไปหยุดอยู่ใต้ต้นไม้ใหญ่ต้นหนึ่ง เตรียมจะปักกลดซึ่งอยู่ห่างออกไปพอสมควร พอแกลงจากนั่งห้างก็เดินปรี่เข้าไปกับพระทักทาย และนั่งคุยกับพระธุดงค์รูปนั้นอยู่พอสมควร และตั้งใจจะบอกกล่าวเรื่องที่ตนนั้นมานั่งห้างดักยิงสัตว์ แต่ยังไม่ทันจะพูดจาอะไรพระธุดงค์รูปนั้นก็หยิบย่ามขึ้นมา และล้วงมือเข้าไปในย่ามเพื่อจะหยิบอะไรบางอย่าง ตาแลตกใจมาก เพราะจู่ๆก็มองเห็นมือของพระธุดงค์รูปนั้นเป็นอุ้มตีนเสือไปต่อหน้าต่อตา แกเล่าว่าตอนนั้นทำอะไรแทบไม่ถูก เพราะอยู่ใกล้กับเสือสมิงจนแทบจะเอื้อมมือไปถึงกันได้ ทำท่าพนมมือบอกลาแล้วก็รีบจับปืนลุกขึ้นสับไกลปืนทันที ในขณะที่พระธุดงค์รูปนั้นไม่ทันระวังตัว ปั้ง โดยคิดว่าสิ่งที่นั่งนั้นมันไม่ใช่คนเป็นแน่ กระสุนพุ่งเข้าเต็มหน้าผากพระธุดงค์ถึงกับหงายหลังพึ่ง ร้องลั่นดังโฮกก่อนจะพุ่งกระโจนหนีเข้าไปในพงหญ้าด้านหลัง ร่างนั้นมันไม่ใช่คนจริงๆมันเป็นเสือโคร่งลายพาดกร รูปร่างผอมโซไม่ต่างกับเสืออดอยาก แกไม่คิดที่จะตามไปแต่อย่างใดเพราะว่าใกล้จะค่ำเต็มที่แล้วรีบเดินไปกรอกน้ำที่บึงแล้วก็รีบปีนกลับขึ้นไปบนนั่งห้างทันที ท้องฟ้าเริ่มจะมืดมิดอย่างรวดเร็ว เสียงนกเสียงสัตว์หายไปอย่างสิ้นเชิง คงจะแตกตื่นกับเสียงปืนเมื่อครู่ โชคดีที่แกรอดตายจากคมเขี้ยวของเสือสมิงตัวนั้นมาได้ คงจะเกิดจากอาถรรพ์ของเขี้ยวงาลงอาคม ที่แกพกติดตัวไว้ตลอดเวลาก็เป็นได้ เสือสมิงไม่กล้าที่จะทำร้ายแกได้โดยตรง แต่ไม่รู้ว่ากระสุนปืนน่าจะทำอะไรเสือสมิงนั้นได้มากน้อยแค่ไหน คืนนี้ก็ไม่รู้ว่ามันจะย้อนกลับมาแก้แค้นหรือไม่ ตอนแรกแกยอมรับว่ากลัวมากแต่โชคดีที่แกยังคุมสติตัวเองได้ ไม่เคยคิดมาก่อนเหมือนกันว่าจะเข้ามาเจอกับเสือสมิงตัวเป็นๆด้วยตัวเอง เพราะรู้จักป่าแห่งนี้มาตั้งแต่เกิดไม่เคยมีการพบเสือสมิงหรือได้ยินมาก่อน แม้ว่าก่อนที่จะเกษียณราชการออกมาจะไม่ค่อยได้เข้าป่ามากนักก็ตาม ทั้งคืนไม่มีอะไรผิดปกติเกิดขึ้นไม่มีแม้แต่สัตว์สักตัวออกมาให้ล่าทั้งๆที่แสงจันทร์ก็สาดส่องสว่างไสวอย่างเป็นใจ สุดท้ายก็ไม่ได้สัตว์แม้แต่ตัวเดียวจนรุ่งสางก็ตั้งใจจะเดินลัดเลาะอยู่บริเวณนั้นเผื่อว่าจะเจอเข้ากับสัตว์ให้ล่าเป็นเสบียงได้บ้างหากไม่ได้จริงๆก็จะกลับมาที่พักนั่งห้างตามเดิมพรุ่งนี้ค่อยเดินทางกลับเข้าหมู่บ้าน ตลอดทางแกก็คอยระมัดระวังตัวจากเสือสมิงนั่นไปด้วยโดยไม่คิดกลัวเหมือนเมื่อวานอีกและมั่นใจในเครื่องรางของขลังของตนที่ลงอาคมมาหลายอาจารย์ว่าเสือสมิงนั่นทำอะไรตนไม่ได้แน่จนมาถึงโป่งที่อยู่ห่างออกไปพอสมควรเป็นลานโล่งเล็กๆพอประมาณมองเห็นสัตว์ที่ลงมากินโป่งในตอนกลางวันไม่มากนัก ก็มีหมูป่าพาลูกสามตัวมากินโป่งด้วยแต่แกไม่ต้องการที่จะฆ่าหรือล่าสัตว์แม่ลูกอ่อนหรือสัตว์ป่าตัวเล็กๆเพื่อให้สัตว์ได้เจริญเติบโตได้แพร่ขยายพันธุ์เหมือนกับพรานทั่วๆไปได้ถือเป็นคติประจำใจ แม้ตนจะไม่ใช่พรานมืออาชีพก็ตามนั่งมองดูสัตว์กินโป่งอยู่เพลินๆยังไม่รีบร้อนที่จะยิงสัตว์ที่ต้องการมากนักเพราะเวลาก็ยังไม่ทันที่จะถึงเที่ยง จู่ๆสัตว์ที่กินโป่งก็พากันแตกตื่นวิ่งหนีออกไปจากโป่งเหมือนกับว่าเห็นกับอันตรายบางอย่างที่กำลังจะคืบคลานเข้ามาใกล้ ตาแลนั้นคิดว่าตัวเองนั้นเป็นต้นเหตุโดยที่ลืมว่ายังมีเสือสมิงอีกตัวที่อยู่ในบริเวณนั้นด้วยโดยไม่ทันได้ระวังตัวเสือสมิงนั่นก็พุ่งเข้าใส่ที่ด้านหลังกรงเล็บตะปบเข้าที่ไหล่ทั้งสองข้าง คมเขี้ยวกระชากเข้าที่ลำคอของตาแลจนทั้งคู่ตกหน้าขมำหัวทิ่มลงจากชะง่อนหิน ที่ตาแลนั้นแอบดูสัตว์กินโป่งอยู่ หล่นลงไปที่พื้นด้านล่างที่สูงเกือบสามเมตรคมเขี้ยวและกรงเล็บของเสือไม่ได้สร้างบาดแผลให้กับตาแลแต่อย่างใด ยิ่งเพิ่มความมั่นใจให้กับแกมากขึ้นอีกโข แกฟัดปล้ำอยู่กับเสือร่างผอมโซแบบไม่เกรงกลัวเสือที่อดอยากแทบจะไม่มีแรงเพราะซุ่มกับการเข้าจู่โจมเหยื่อจนเริ่มจะอ่อนแรงแล้วกับชายวัยเกษียณที่กำลังกระสับกระเฉงอย่างตาแล และมีของดีอยู่ที่คอและที่เอวก็มีจังหวะได้ล้วงเอามีดอาคมออกมาจากย่ามกระหน่ำแทงเข้าที่ฝีข้างของเสือสมิงนั่นหลายแผล จนมันสะดุ้งเฮือกอ้าปากค้างสะบัดสุดชีวิตเพื่อจะหนีคมมีดและกระเสือกกระสนออกไปได้ไม่ไกลมากนักก็อ่อนแอลงนอนหายใจรวยรินหอบอ้าปากฟืดฟาดฟืดฟาดเสียงคำรามโฮกฮากโฮกฮากเบาๆจนแทบจะไม่ได้ยินเสียงตาแลเองก็แทบจะหมดแรงเช่นกันแต่ก็ยันตัวเองลุกขึ้นรีบคว้าปืนตามมาติดๆมาจ่อยิงเสือสมิงนั่นเป็นหลายนัดจนเสือสมิงที่นอนฟุบนั่นขาดใจตายจมกองเลือดอยู่ตรงนั้นนั่นเองแกรีบกลับมาพักที่นั่งห้างตามเดิมอย่างอ่อนแรง ไม่ได้สัตว์แม้แต่ตัวเดียวนอกจากเสือสมิงที่ผอมโซไร้ประโยชน์ไม่กล้าแม้จะนำชิ้นส่วนของมันมาทำเครื่องรางของขลังใดๆเพราะเกรงว่าอาถรรพ์จะเกิดขึ้นในภายหลังกับผู้ที่นำไปครอบครองหลังพักเหนื่อยอยู่บนห้างอีกหนึ่งคืนรุ่งเช้าก็รีบเก็บข้าวของรีบเร่งเดินทางเข้าหมู่บ้านทันที หลังจากนั้นตะแลก็เลิกเข้าป่าโดยเด็ดขาดโดยใช้ชีวิตวัยเกษียณอยู่กับลูกหลานมาจนทุกวันนี้